อาต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเอกชัย channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการขึ้นบ้านใหม่ ของไทยอีสานบ้านเฮาเนาะ ผสมกับ แบบโบราณแน่สมัยใหม่แน่เนาะ ขณะนี้พระขวัญพ่อภาพเฮาก็จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเพื่อรอ พิธีการ สิมีใน บ่กี่นาทีที่ข้างหน้านี้เนาะ สำหรับบรรยากาศภายนอกก็ ญาติพี่น้องเฮาก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วเนาะ มีการเลี้ยงดูปูเสือกันตามประเพณีล่ะพี่น้อง มาซอยมาค้ำมาคูนว่าง่ายถ้าขึ้นเฮือนใหม่ อาดานเวทีหมอลำเฮาก็มื้อนี้มีหมอลำพี่น้องเพิ่นเจ้าภาพเพิ่น มีศรัทธามีมักม่วนแหน่จักหน่อยก็เลยเอาหมอลำมา มาฉลองให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ม่วนกันเนาะ ขณะนี้ก็ พี่น้องญาติพี่น้องก็แขกก็ทยอยเริ่มเข้ามาหลายเข้ามาแล้วพี่น้อง ก็มีการจัดสำหรับเลี้ยงดูปูเสือกันตามประเพณีที่เคยเฮ็ดกันมาเนาะพี่น้องเขาก็เริ่มหน้าตาเข้ามาแล้วเนาะเพราะว่า ขณะนี้ก็ประมาณ โมงเศษๆเลยเนาะ กำหนดการก็จะประมาณแปดโมงกว่าๆก็ก็จะทำพิธีนะ พิธีขึ้นบ้านใหม่เนาะตามประเพณีโบราณที่เขาเฮ็ดกันมา พ่อแม่เขาพาเฮ็ดมาเนาะแต่ว่าก็ผสมผสานกับ สมัยใหม่นำแน่ว่าไงซะขณะนี้ก็ เริ่มจะได้ เวลาเนาะก็เริ่มเตรียมการเนี่ยย่างอ้อม พ่อใหญ่เมืองมันคันทองก็สิพาเลาะอ้อมเฮือนซะก่อนเนาะตามหอบ ตามประเพณีโบราณที่เคยเฮ็ดกันมาเนาะ พ่อใหญ่เมืองมันคันทองพาลูกพาหลานเลาะอ้อมเฮือนซะก่อนสามรอบ หลังจากเลาะสามรอบแล้วก็ ก็จะเป็นพิธีสอกันว่าง่ายว่าถามกันว่าเป็นจังไดมาแต่ไสน้อเนาะผู้เพิ่นถามเพิ่นเจ้าของบ้านผู้อยู่หน้าบ้านก็ถามว่า มาแต่ไสพากันมาแต่ไสคืออุ้มลูกจูงหลานมาหลายเมื่อแต่เมื่อยแต่หม้อไสน้อทางพ่อใหญ่ไอ้ผู้เป็น เมืองมันคันทองหรือว่าเป็นผู้ทำนำพิธีคือผู้เพิ่นใส่หมวกกันล่ะพี่น้อง อ่าเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยมาแต่ไกลอยู่นั่นแหล้วก็ประเพณีเฮาสอกันเนาะว่า อ่าได้ยินข่าวว่าสิปลุกเราก็ไม่เห็นขึ้นเฮือนขึ้นซ่านก็เลยมาแวะ มาถามข่าวถามข่าวซั่นดอก อ้าวเฮาแวะเช้าไม่แห้งอ้าวคันว่าจังซั่นพ่อใหญ่ก็ มาเมื่อยๆก็ อ่าขึ้นมาพักเช้าไม่แห้งกินน้ำกินท่าซะก่อนเนาะจังไปจังซั่น มานอนไอ้เฮือนให้ค้ำคูณให้ลูกให้หลานซะก่อนจังไปว่าซั่นนี่คือประเพณีโบราณที่เคยกันมาเนาะ อ่าผู้ผู้เพิ่นถามก็ถามจังซี่ ผู้เพิ่นตอบก็ตอบลักษณะนี้เนาะ ก็เป็นพิธีการไอ้ ใหม่ๆไอ้สมัยเก่านั่นละเพิ่มผสมสมัยใหม่ก็คือมีมีหมอลำหมอร้อง ฉลองว่าไงว่า ให้มันแปลกแหวกแนวสนุกสนานขึ้นกว่าเก่าเนาะ ก็โบราณแน่สมัยใหม่แน่เนาะเพราะว่าคู่มือนี่ก็ มักม่วนมักซื่นว่าง่ายซะพี่น้องเฮาก็ดี อ่าหลังจากอ่า สอกันว่าซั่นสอกันไปสอกันมาอยู่นี่ล่ะครับพ่อใหญ่ อ่าเจ้าของบ้านไอ้ผู้รับต้อนรับแขกอ่าพ่อพราหมณ์ครับ พ่อใหญ่เมืองบางคันทองผู้เพิ่นเลาะพาลูกพาหลานมาเนาะก็เลย ได้เวลาก็เชิญขึ้นเฮือนแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เชิญขึ้นเฮือนมันเช้าไม่แห้งพักผ่อนซะก่อนกินน้ำกินท่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็ ตามประเพณีพอมาเขาเข่งกันมาเนาะ ก็จะประมาณนี้ละ อามานี่ก็ได้เวลาแล้วก็ขนสัมภาระขึ้นเฮือนแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ที่เพิ่นเป็นเมืองมันคันทองก็ไปก็ไปนอน นอนแล้วก็ทำเป็นพิธีการว่าฝันนั่นน่ะฝันรับฝันดีว่าซั่นซะ ก็ก็เคยเฮ็ดกันมาจังซี่ล่ะพี่น้องประเพณีบ้านเฮาก็ ก็เพิ่นพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดกันมาก็เฮ็ดต่อกันมานี่ก็คือ หลังจากเขามาแล้วก็จะเตรียม ผูกคอต่อแขนให้เจ้าบ้านเจ้าเฮือนเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลค้ำคูณว่าง่ายซะ นี่คือ เป็นประเพณีสมัยเก่าๆโบราณโบราณพ่อแม่เขาเคยพาเฮ็ดกันมาเนาะ อ่า อาด้านข้างนอกอะพี่น้องเขาก็เริ่ม อ่าบางกลุ่มบางหม่องก็เริ่ม มีเสียงดังแน่เลยเนาะเพราะว่าได้ที่เลยเนาะ บรรยากาศทั่วๆไปก็จะประมาณนี้พี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ เฮ็ดตามโบราณโบราณแน่สมัยใหม่แน่เนาะ ด้านเวทีหมอลำเฮาก็เริ่ม ก็ไปหลุดไปหลากไปเลยเนาะ อีกบ่กี่ นาทีก็มีกี่ชั่วโมงอันนะก็จะมีการร้องการรำต่อไปหลังจากทำพิธีการ ผูกคอต่อแขนให้เจ้าบ้านแล้วก็ มีหมอลำหมอร้องให้พี่น้องเฮาได้ม่วนได้ซื่นกันเนาะ สำหรับแขก ญาติพี่น้องที่มาร่วมงานนั่นซะ อันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางหลังครัวเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้แซ่บได้นัวกันกันย้อน กลุ่มนี้แหละพี่น้องกลุ่มอยู่หลังครัวนี่แหละคือกลุ่มทำอาหารเนาะ อ่าด้านหน้าเวทีเฮาก็เริ่มทยอย อ่าไปหลุบไปล่างไปเลยเนาะ พี่น้องเฮาก็ เริ่มจะได้ที่ไปแน่ซะ อ่าสำหรับคลิปบรรยากาศการขึ้นบ้านใหม่ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ของชาวอีสานบ้านเฮาเนาะ อ่าก็ มีสาระแน่ในบ่มีสาระแน่ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้อง